สวัสดีพี่วินนี่ สวัสดีจ้า คนแรก <laughs> มื้อนี้ไปเที่ยวไสมาไปเที่ยวภูผาม่านติ ได้ไปเที่ยวดีเนาะอ้าย สวัสดี พี่สวัยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่วินนี่อีกรอบหนึ่งเด้อแล้วก็พี่สวัยจ้า สบายดีไหมเนาะพี่สวัยไม่เจอกันนานเลยนะคะ กำลังจะเก็บจานใส่ตู้ทุกคน ลูกสาวนอนแล้ว วันนี้ลูกสาวไม่นอนตอน พี่วินนี่ เช้านี้มักไปเที่ยวดีแท้นอ ไปเที่ยวดีแท้ พี่สวัยน้องวินนี่สวัสดีจ้าจากพี่สวัยนะครับผม ลูกสาวนอนแล้ว ปกตินอนบ่าย 2ใช่ไหมเวลานี้ยังไม่นอนหรอกเวลานี้ก็กำลังจะเล่นหนูเนาะทีนี้นาง <laughs> บ่าย 2นางไม่นอนไงนางก็เลยนอนแล้วตอนเนี้ย นางนอนละ ก็เลยมา เก็บจานเข้าที่นะคะ แล้วก็ล้างกระทะ วันนี้ค่อยกินหมูกระทะนะจ๊ะทุกคน วันนี้กินหมูกระทะ กินหมูกระทะ กินก็เอาจริงๆ กินก็กินไปอย่างนั้นแหละทุกคนกินไม่ได้อิ่มมากนะคะ เพราะว่า ผู้ชายกิน <laughs> ผู้บ่าวนะมักหลายอ้ายนะมักหลาย หมูกระทะนางชอบนะคะ แต่ว่าเราชอบกินแบบซีฟู้ดมากกว่า หมูกระทะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ก็กินได้อยู่แต่ว่าชอบซีฟู้ดมากกว่า ชอบหมูหมกกุ้ง How are you? Hi hi. I'm fine, thank you. And you?
My nickname ปลานินนะ ปลานิน my nickname I'm from Thailand นะ ขอบคุณที่ยังจำกันได้จ้ะน้องปลานินสวยขึ้นมากเลย <laughs> หลังจากห่างหายไป 3-4 ปี <laughs> 3-4 ปีก็โอเคอยู่นะเนาะเออหายไป 3-4 ปียังสวยเหมือนเดิมพี่สวัยเนาะ ขอบคุณจ้าขอบคุณพี่สวัยนะคะ วันนี้หนูไลฟ์กี่รอบนะ ประมาณ2รอบนี่ละมั้ง ไลฟ์ประมาณ2รอบ ไลฟ์ไป ว่างเมื่อไหร่ก็ไลฟ์ตอนนั้นอยากไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์ <laughs> จังหวะลูกสาวนอนพอดี ปกติเวลานี้หนูก็ไลฟ์อยู่นะคะ 6 โมงทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ไทยกี่โมงแล้วเนาะได้อะไรกินกันหรือว่า คงจะเข้านอนกันหมดแล้วเนาะเวลาเนี้ย เมื่อ3 ปีที่แล้วน้องปลานินตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยกว่านี้เนาะ เอ๊ะใช่เหรอ <laughs> ใช่หรือพี่สมัย3 ปีที่แล้ว หนูอยู่ไหนนะ3 ปีที่แล้วก็อยู่กทมนะ อยู่กทมนี่แหละ แม่นบ่ น้ำหนักเท่าเดิม3 ปีที่แล้วนี่ก็น้ำหนักเท่าเดิม41เหมือนเดิม41 42 Nice to meet you too and what's your name Mike <coughs> What's your name my friend เท่านี้เหมือนเดิมแหละเท่านี้เหมือนเดิม มันอยู่ใกล้กล้องอะนะแขนใหญ่ หนูกินอะไรหนูก็ลงแขนเด้อทุกคนเด้อกินอะไรก็ลงแขนกับลงน่อง ลงแขนลงน่องนะคะที่เหลือคือเก่า ขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณจ้าไอจ้า ปกติเขาก็จะชินแต่กับการ หนูมัดผมบ่เนาะแม่นบ่มัดผม ตอนนี้ปล่อยผมในจักน้อยอาย ผมนี่จะเข้า2 ปีแล้วนะคะ จะเข้า2 ปีแล้ว ประมาณนี้แหละแต่กี้หนูไว้ผมสั้นเนาะ ผมสั้นประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ก่อนหนูไว้ผมสั้นนะ หนูจะไปทำผมทรงใหม่หนูก็เลยไว้ยาว เสียงดังแฮง สาวก็สิตื่นอีก No, I'm not alone นะ I have my daughter. ว่าไปยังวะ สวัสดีจ้า น้องๆทุกคนจ้า จากพี่สวัยนะคะ Hello everyone พี่นวล สวัสดีจ้า พี่นวลมาแล้วมาแล้ว สวัสดีพี่นวลนะคะ กราบงามๆจ้า ลูกสาวนอนแล้วพี่นวล ลงจากไลฟ์ใช่ไหม พานางไปนอนเล่นเนาะ เออ นอนไปนอนมานางหลับ ทำงานค้างไว้ยังไม่ทันที่เสร็จเลยทุกคน I'm 36 years old. 36 years old, my friend. นางนอนก็เลยนี่แหละ พานางมา เอ้ย มาปัดกวาดเช็ดถูก่อน น้องปลานิลเป็นคนน่ารักจ้า พี่ยังจำภาพน้องได้ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ถ้าอยู่ไทยตัดผมสั้นนานแล้วนะทุกคนจริงนะ อยู่นี่คือกลัวตัดแล้วรอบนึง เป็นเพื่อนของแฟนนี่แหละตัดให้นะคะ เออ แล้วก็รอบสองก็จะเป็นร้านใกล้ๆบ้านนี่แหละตัดให้ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลยไม่กล้าตัดผมเลย ไม่กล้าตัด ไม่กล้าทำผมอยู่ต่างประเทศทุกคน กลัวมันไม่สวยเหมือนที่ไทยเขาทำอะนะ กลัวเขาไม่ชอบคนเอเชีย เผื่อเขาไม่ชอบคนเอเชียแล้วเขาไม่ใส่ใจทำอะนะ ทำไปทำมาผมไม่สวยทำไงทีนี้ Very nice looking, thank you. Thank you, my friend. สวัสดีจ้า น้องพี่ น้องพี่ ไปแล้วบ่พี่นวล มีใครยังอยู่กับน้องอีกไหมเนี่ย อย่าปล่อยให้น้องคุยกับฝรั่งหลาย น้องยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ทำเอง โอ้ย พี่นวล หนีบผมก็ยังขี้เกียจหนีบเลย ขนาดสระผมก็ยังขี้เกียจสระเลย <laughs> อย่าต้องให้พูดเลยว่ากี่วันสระผม เดี๋ยวเขาสิว่าแม่นอยู่ติ เมื่อหลายวันก่อนไม่รู้วันไหนพี่เข้ามาดูบ้านน้องปลานิล มีสวายปลอมนะจ๊ะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ปลดบล็อกได้ บล็อกเลยนะครับ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองดูนะ หนูก็ลืมแล้วนี่พี่ หนูลืมแล้วนี่ Thailand เวียดนาม language same no not same Thai only Thai not same เวียดนามนะ ทักทาย พี่ต้อมเรนโบว์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ภาษาอังกฤษค่อยก็งูปลาปลา อยู่นี่แพงโพดโพ พี่นวลเคยทำไหม ผมต่างประเทศเนี่ย หนูเคยตัดผมสั้นที่นี่2ครั้ง รอบแรกจะเป็นแฟนเพื่อนตัดให้ ก็ถือว่ายังได้อยู่ ยังโอเคอยู่ รอบ2จะเป็นผู้หญิงฝรั่งตัดให้ ก็ตัดไปมาก็ทรงหนูมันเป็นทรงบ๊อบ มันก็คล้ายๆทรงนักเรียนอยู่แล้วแหละ ทีนี้มาถามหนูว่าอยากตัดข้างหน้าไหม หนูก็บอกว่าหนูไม่อยากตัด คุยไปคุยมาก็ตัดให้หนูเฉยเลย ผมข้างหน้า แล้วมันก็จะเป็นแบบกระเดิดกระเดิงขึ้นอะนะ ผมข้างหน้าทุกคน <laughs> กระเดิดกระเดิงขึ้นกับตาในเฮ้าไหม ทีนี้มาแม่ย่ามาเจิมให้อีก มันจะเป็นผมแบบว่าพอมันตัดเสร็จเนาะ มันจะมีผมที่มันชี้ มันกระดกขึ้นอะนะทุกคน แค่เอามือไปลูบมันก็ลงเองอะนะ ทีนี้แม่ย่าแกเห็น แกก็มาจับกรรไกรตัดเลยทุกคน ตัดไอ้ที่มันกระดกขึ้นนะ <laughs> ทีนี้ผมไม่เท่ากัน ทีนี้โอ้ย มันเห็นชัดอะทุกคนค่ะว่าผมไม่เท่ากันเนาะ นั่นแหละ ข่อยสูนสูนให้แม่ย่าหลายมื้อ ข่อยก็บ่อยากเว้าดอก ข่อยบ่อยากเว้า ก็สิว่าฉันตัดออกนิดเดียวว่าซั่น ตัดออกอยู่ไส ก็ตอนแรกก็งงอยู่ว่าถือกรรไกรมาทำไมวะ ไปๆมามาตัดออกว่าซั่น ตัดแล้วมันรู้สึกได้ว่าตัดออกแบบ